สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ มื้อนี้อากาศครึ้มหนาวมากเลยค่ะมื้อเช้านี้ หนาวหนาวสายมากก็จะมีแดดแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เขาบอกว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ สิบแปด องศาเนาะค่ะ บุ๋มก็เลยมาอัปเดต อ่า ต้น ต้นอีหยังก่อนล่ะค่ะ โอ้ยนะ สมองบ่ทำงานอีกแล้ว ต้นผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อมเนาะ แถวบ้านบุ๋มเขาจะเอิ้นผักชีน้ำค่ะ แต่ตามในอินเทอร์เน็ตนะ เขาจะเอิ้นผักชีล้อมเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็อาจจะรู้จักแล้วเนาะ แถวบ้านบุ๋มน่ะหลายค่ะ ตามห้วยตามหนองน่ะหลาย บุ๋มเอามาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวเขาเริ่มต้นใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะ อ่า ขยาย ขยายออกเนาะค่ะ บุ๋มจะขยายพันธุ์ไว้เนาะ บุ๋มบ่กล้าเก็บกินอยู่เนี่ยค่ะ เพราะเขาเริ่มต้นใหญ่ เขาเริ่มต้นสูงออกมาแล้ว หรือว่าบุ๋มจะตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆบุ๋มจะพามาปลูก มาชำ มาขยายไว้เนาะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งต้นกล้วยค่ะ กล้วยของบุ๋ม <laughs> อัปเดตกล้วยให้เบิ่ง กล้วยในเมืองนอกค่ะ แต่อยากหัวคือหยังนี่เด้อพี่น้องค่ะ นี่แหมค่ะ กล้วยสามหวี <laughs> แย่งแล้วแย่งอีกอยู่ค่ะ กล้วยสามหวี หวีละห้าหน่วยค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ กว่าจะได้กินค่ะ จอบแล้วจอบอีก ประคบประหงมอย่างดีค่ะ รอดมาให้กินก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเขาหนาวเนาะค่ะเนาะ อากาศหนาว บางคนเพิ่นก็ถามว่าอากาศหนาวต้นกล้วยบ่ตายบ่ ใกล้จะตายแน่ละค่ะ อันนี้เครือนี่ก็ใกล้จะได้กินแล้วล่ะเนี่ย ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เฮ็ดข้าวต้มมัดละค่ะ อยากกินข้าวต้มหัวงอก ผู้ใดเคยกินข้าวต้มหัวงอกแน่เนาะ อยากกินค่ะ เนี่ยหน่วยน้อยๆมันแตก มันเริ่มจะสุก ใกล้จะได้กินแล้วมั้งนี่ค่ะ แม่นบ่ อันนี้ปลายนี่มันแตกนะคะนี่ นี่อันนี้ก็สามหวีคือกันค่ะ สามหวี ใครอยู่ได้หวีละหกหน่วย <laughs> โอ้ เบิ่งบรรยากาศเนี่ยค่ะ เริ่มเข้าหน้าสปริงแล้วค่ะ เขาก็เริ่มแตกยอดแตกหยังออกมาใหม่แล้ว กลับคืนสู่สภาพ ใกล้จะกลับคืนสู่สภาพเดิมละ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดค่ะ สลัดในกระบะเนาะค่ะ ในหลังบ้านเนาะ พี่น้องคะ อันนี้แม่นสลัดมันผักกาดแก้วบ่ค่ะนี่ ผักกาดอีหยังค่ะ พ่อใหญ่เลาซื้อมาแทนบุ๋ม แต่บุ๋มบ่รู้จักชื่อ บุ๋มก็เอิ้นแต่สลัดล่ะค่ะ ผักหยังก็กินโลดเนาะ ปลูกมาแทนกันค่ะ เป็นฮอยเป็ดกิน พอเขางามแล้วก็บ่กล้าเก็บกินดอกค่ะ เนี่ย อันนี้ยังบ่ใหญ่ค่ะ เพิ่งแต่ปลูก เพิ่งแต่ปลูกได้จักอาทิตย์เอง สองอาทิตย์หลังจากที่เป็ดกินเนาะค่ะ เป็ดบุ๋มก็เสีย เป็ดบุ๋มก็เสียละค่ะ ตัวนั้นน่ะที่ป่วยอะค่ะ ตายแล้ว ตายมื้อนั้นละ แต่ละโตนให้ อันนี้กับพืชผักคือกันค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยแพงผักปานใดดอก เพราะว่าก็ปลูกให้เป็ดกินนั่นล่ะค่ะ ถ้าเขาใหญ่แล้วบุ๋มก็เก็บให้เป็ดนั่นล่ะกิน คนก็กินนำแน่ อันนี้ก็เริ่มห่อหัวแล้วค่ะ ผักกาดบัตเตอร์เฮดนี่ นี่เริ่มห่อหัวแล้ว งามหลายนี่ บ่กล้ากิน จงไว้ให้เป็ดแหบ <laughs> จงไว้ให้เป็ดแหบค่ะ เนี่ย มันก็ปลูกผสมกันไปละค่ะ เลือกกินเอาเนาะค่ะ อยากกินหยังก็เลือกกินเอาเนาะ ปลูกหลายๆอย่าง มีพื้นที่ก็ปลูกหลายๆอย่างค่ะ พุ่น ฟ้ามืดฟ้าครึ้มมาแล้ว เทิงมืดมา มื้อนี้ก็สงสัยสิบ่มีฝนดอกอากาศครึ้มซื่อๆเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะบรรยากาศทางหลังบ้านบุ๋มค่ะ เดินหลังบ้านบุ๋ม พืชผักก็เริ่มใหญ่ทยอยใหญ่ทยอยได้เก็บกินได้เก็บให้เป็ดแหน่ล่ะค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบักพริกเขียวหยกค่ะ บักพริกหลงฤดูมา ดีแต่เขาบ่ตายค่ะ เขายังเกิดขึ้นมาให้กินอยู่นี่นี่นี่ เนี่ย พอได้จี้ตำแจ่วอยู่ค่ะ จี้ตำแจ่วอยู่เกิดฮอดกกเกิดฮอดปลายพู้น บุ๋มบ่ถอนถิ้มค่ะ เอาไว้ถ้ากินหมากเขา อันนี้ก็จะเป็นต้นแก้วมังกรสีขาวค่ะ พ่อใหญ่เฮ็ดเสาให้เบิ่งแหน่ บุ๋มปลูกลงไว้ค่ะ ปลูกปีแรก ปลูกลงดินเนาะ มันหลายค่ะ นั่นก็จะเป็นน้ำหมักซาวข้าวเอานอนไว้เอกเลกอยู่นั่น โอ้ บรรยากาศครึ้มอากาศดีค่ะ อยากมานั่งตากแดดอยู่ เบิดกาแฟไปสองแก้วแล้วมื้อนี้ นี่บักเขือเทศต้นนี้สงสัยจะได้กินอยู่ดอกนี่ค่ะ บ่ตายดอก บักเขือเทศคันบ่ได้ปลูกบ่ได้ตั้งใจปลูกมันละงามงามเด้อค่ะ อันใดตั้งใจปลูกบ่เป็นตาได้กิน เนี่ยดอกดาวเรืองบุ๋มเริ่มบานขึ้นมาแล้ว ดอกดาวเรืองปลูกไว้ท่าไล่พืชไล่แมลงเนาะค่ะ ปลูกใส่ในสวนไว้อะค่ะ พวกไล่พืชพะนะ ไล่แมลงค่ะ ไล่พวกแมลง ปลูกไว้เด้อค่ะเด้อ ดอกดาวเรืองนี่ช่วยไล่แมลงได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็ปลูกไว้ถวายพระพร้อมค่ะ ไหว้พระบนหิ้งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศครึ้มๆ แทบบ่อยากย่างเข้าในบ้านพู้นล่ะค่ะ อากาศมันเย็น อยู่แต่ในสวนนี่ล่ะย่างอ้อมไปทางหลังบ้านแล้วก็ย่างอ้อมมาทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นบักเขือเทศที่บ่ได้ตั้งใจปลูกเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่นี่ หน่วยบักใหญ่เลย พวงละสี่หน่วยพู้น ถือว่าประสบความสำเร็จครั้งแรกที่บุ๋มปลูกอัน ที่บุ๋มดูแลบักเขือเทศได้กินค่ะ บักเขือเทศใหญ่ แต่ว่าบักเขือเทศน้อยนี่ก็เกิดมาหมากอยู่แต่ว่าใบก็ตายต้นเหี่ยวตายเบิดค่ะ ปีที่แล้วอะ ต้นนี้ก็ประคบประหงมอย่างดีให้เขาเกิดขึ้นมาค่ะ ต้นนี้บ่ได้ตั้งใจปลูกเนาะ เบิ่งแหน่ เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> แต่อยากหัว เนี่ย คลิปนี้ก็มาส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจทุกการทักทายทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งแหน่บรรยากาศมา บรรยากาศมาว่าซั่น เมฆลอยองโลงองโลงมาแล้วจักหน่อยก็ฝนรินมาเท่านั้นตั่ว บ๊ายบายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ